สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงเปิดการประชุมเชิงวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบเอ็ด ทรัพยากรไทย สามสิบ ปี อพสท ประโยชน์แท้แก่มหาชน ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงเปิดการประชุมเชิงวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบเอ็ด ทรัพยากรไทย สามสิบ ปี อพสท ประโยชน์แท้แก่มหาชน ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายเลื่องศักดิ์คงเดช ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช พลตรีธนัชฉิมพาลี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเฝ้ารับเสด็จ จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับพระราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพ ร่วมกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือ อพสท เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบเอ็ด ทรัพยากรไทย สามสิบ ปี อพสท ประโยชน์แท้แก่มหาชน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และเพื่อให้เยาวชน ประชาชน นักวิชาการ ภาคเอกชน และผู้กำหนดนโยบาย ได้เห็นความหลายหลากแห่งศักยภาพของทรัพยากรไทย ได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติแห่งชีวิต สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยว การอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน อันเป็นประโยชน์แท้แก่มหาชนไทย นำไปสู่การผันสู่วิถีใหม่ในฐานไทย เพื่อก้าวสู่โลกกว้างอย่างมั่นใจจนสามารถนำสิ่งที่ดีงามสู่สายตาโลก ซึ่งกิจกรรมในงานการประชุมวิชาการนิทรรศการครั้งที่ สิบเอ็ด ทรัพยากรไทย สามสิบ ปี อพสท ประโยชน์แท้แก่มหาชน กำหนดจัดให้มีนิทรรศการ อพสท มวล ณ ลานวลัยลักษณ์สแควร์ นิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ณ ลานจอดรถอาคารเรียนรวม หนึ่งถึงสาม นิทรรศการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ณ ลานจอดรถอาคารเรียนรวม ห้าถึงเจ็ด นิทรรศการหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยงานทั่วประเทศ ณ ลานจอดรถอาคารสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการออกแบบ กำหนดให้มีการประชุมวิชาการ การประชุมวิชาการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การประชุมวิชาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น การประชุมวิชาการชมรมคณะปฏิบัติงาน วิทยาการ อพสท สามสิบ ปี อพสท ประโยชน์แท้แก่มหาชน